ฮือสวยมาก โอ้ เปิดตัวมาแบบอลังการ โอ้โห ไม่อลังได้ไงล่ะ skin นี้ skin สวยมากๆเลยนะเนี่ยอือหืออู้มีการเป่าเป่าอู้โอ้ยแหลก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 อ่ามาแล้วอู้สวย สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้อยู่กับ Tm thai gamer ในเกม อาร์ โอ วี อีกแล้วเหรอโอ้ก็ยังตัดคลิปโอ้ยแหลกแหลกโอ้มีการขยับตรงอันนี้ด้วยหน้าโชว์ skin ก็ยังตัดคลิป Minecraft ไม่เสร็จอ่ะก็เลยต้องมาทำ อาร์ วี ก่อนเพราะ Minecraft ไม่รู้จะพากอะไรน่าเบื่อเออนี่มาแล้วก็เป็น skin วีล่านะที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้โอเคไปกันเลยตอนนี้เรากดมากับลอเรียวนะโอ้โห skin แบบเฮ้ยเป็นจีนเหมือนกันเลยระบำจีนกับนกยุงจีน <laughs> เกมเริ่มแล้วเราเป็นป่าเราก็ต้องไปป่าสินะหุยทุกคนดูดิอู้อู้อู้สวยสวยมากสวยกว่าของยีน่าอีกโอ้ยพูดตรงๆเลยสวยกว่าของยีน่าอีกยีน่าคือแบบตกกระป๋องไปเลยเจอ skin นี้ตายไปซะอีโกเลมนี่แน่ต่อไปตามมึงละอีแมลงทับนี่การเล่นป่าที่ดีเราก็ต้องแท็กกลางกันนะว่าแต่เราเรียกไม่เหลือคลิปให้กูแท็กเลยเหรอโอ้ยหาลากหุยตรงนี้มีเรื่องมีราวกันมามาเอ้ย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 ได้คิวไหมเออสวยเออเออสายซะอีลิงลมไปตีมังกรกันเถอะวาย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 เอออย่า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 เราเรียกมาช่วยแล้วมาสิเอ้ยอ้ายอ้ายมังกรตบกูเออได้คิวเฮ้ยเฮ้ยเออได้มังกรสวยคิวจะเสียมังกรแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยลูอี้เรียกมาใครวะเอาโอ้โอ้โหหนีอย่างไวเลยมาสิมาสิมาสิเอ้ยโอ้โหไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยถ้ามีของนะบอกเลยว่าตัวแตกแน่นอนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาโอ้ยเพื่อนขอกูคิวบ้างดิโอ้ไม่มีใครได้คิวเลยแต่ว่าไปวีล่าก็ฟาร์มได้อยู่นะแต่ยังมาป่าเลยดีที่สุด <laughs> เล่นไม่ดีบอกเลยโดนเพื่อนด่าแน่นอนอุ้ยข้างบนข้างบนไปไหนมาเอ้ยเออลาดคิวไปหนึ่งโอ้โอ้อย่าตีกูอย่าตีกูอย่าตีกูเออตายตายเฮ้ย patch ใหม่อ่ะ ulti วีล่ามัน cooldown เร็วถึงขั้นช่วยฟาร์มได้แล้วอ่ะแค่สิบแค่สิบกว่าวีเองว่าแต่อุ้ยอุ้ยอยู่คนเดียวด้วยเหรออยู่คนเดียวด้วยเหรอโอ้โห ulti ไม่รักดีเข้าคีบหมดเลยอย่าอย่าโอ้โหเกือบเกือบเกือบนี่เนี่ยเอาไปชิวชิวเคลียร์คลิปก่อนนะป้อมแตกชอบท่าเดินอ่ะโอ้โหมีนกมีโอ้ยอย่างอลังการเลยอ่ะชอบชอบ ไหน นี่เฮ้ย ฟาร์มก็ไวอยู่นะทำเป็นเล่นไวอะไรล่ะไวอะไรล่ะตีฟ้าก่อนจะตายโอ้โห ตรงนี้มีเรื่องมีราวกันมา แตกเออ มา จะไปไหนไม่รอดหรอกนะนี่อันติตามโอ้โหล็อกเป้านะล็อกเป้า เคลียร์กลับบ้านดีกว่า เราเป็นป่าเราก็ต้องดันป้อมใช่ไหมเออเป็นนาคอนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวาย <laughs> ไม่โดนนะไม่โดนมาสิ ไม่กลัวหรอกทุกคนต้องกลัวฉันฉันไม่กลัวทุกคนหรอก <laughs> ดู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 ว้าวมาช่วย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  เออบอกแล้วทุกคนต้องกลัวเพราะฉันมีพวกเออ มาสิ มาสิอู้เยอะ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  เฮ้ยเพื่อนเข้าแล้ว อู้เพื่อนยังเก่งอะเพื่อนได้หมดเลย มาสิเอาแทงนี่ก็ได้เอ้ยโอ้โหแทงหรือขนมบางมากโอ้ใจเย็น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 เอ้ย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  พวกมึงทำกูให้เจ็บแสบมากนะ นี่เน่เออแทงหรือขนมเนี่ยมึงเนี่ยออกของอะไรเนี่ยกูอี มีรูนหรือเปล่าเนี่ยฮะบางมากเลย หูยเจอเหยื่อมา คอมโบหนึ่งชุดก็พอโอ้ยโอ้ขังก็ไม่โดนเนอะไปเรียนมาใหม่ จะไปไหนฮายาต่อย ไม่เตะแล้วต่อยแทนนี่แน่ ไม่ต้อง skill หนึ่งก็ตาย อุ้ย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  อีชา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 โอ้โห ขอกู kill สิบ kill นะตาเนี่ยอย่าเพิ่งจบ ขอกูขอกู kill ขอกู kill เออเออขอ kill ไม่เอาจะเอา kill ขอสิบ kill โอ้ อะไรวะแป๊บนึงรอเกิดก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งจบกูจะเอาสิบ kill เอ้ย โอ้อะไรวะก็จะเอาสิบ kill ซะหน่อยตานี้โอ้โหอะไรเนี่ยเอ้ย